เอาออกเลยอันงานมาหาป้ายเนี่ย เพราะว่าเอาให้มันเป็นตั้มๆไหม ให้มันเป็นโฮมตั้มๆไหม
ไอ้เดี๋ยวที่แรกไอ้เอาออกเลยเด้ ขี้นก มันอย่างเด้ มันมีหางนกอยู่เนี่ยหรือบ้านเดี๋ยวลงน้ำเนี่ย นกมีไข่อยู่ อย่าโกงอย่างฉัน
สบายดีสวัสดีจ้า <laughs> เช้านี้ก็มาเบิ่งนำกันว่าหิมเลิกงานมาเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ไปสอบมังกรอยู่ไสล่ะ เห็นแต่คุ้มไม้คนอยู่ไสล่ะ เอ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ยึดต้นไม้ใส่กันไว้บ่มันเปลี่ยนไปครับ
<laughs>
ใช่เก็บบ่
จ้า
สบายดีสวัสดีครับ
ต้นไม้ที่น้องขี่รถชนมันไป
<laughs> ตัดงาใหม่ออกครับ มันเลยหลังคาครับแล้ว
มาอยู่ในห้องได้ยินแต่บอกว่าเปิดประตูให้นะน้องหงเปิดประตูให้แล้วว่ามันไปเข้าห้องน้ำออกมาเบิ่งข่าวเดียว
แต่งต้นไม้ไว้ให้มันเป็นภูมิข้างล่างไหม
อืม
มันเลื่อยขึ้นไปแล้วตัดออก บ่เป็นตะเบิง
เห็นอันตะงาไม้กองอยู่เอ้าคนไปใส่ละ
กำลังยึดได้ว่ามันห่าง
คุณแม่ตื่นมาแล้วนั่งกินนมอยู่ในห้องเนาะ เห็นแต่ว่า อ้ายเพิ่นเลิกงานมาแล้วบอกว่าเปิดประตูให้เนี่ย เปิดประตูลานให้ ออกมาบ่เห็นว่าไปทางใด ก็ติดตัดออก มันสูงเนาะ สูงขึ้นมาไกล ตั้งใจว่าสิปลูกให้มันบังซุ่มแต่ว่ามันก็ขึ้นไป
เออมันขึ้นหาแดด ว่ามันทางกันมาหาแดดเบิด
จ้ะ
ตัดออกเดี๋ยวไอ้
ตัดออกเพราะว่าที่สังกะสีมันกะสีอันนั้นเนาะ
เป็นสนิมเนี่ยนี่
ว่างาไม้ที่มัน
เพราะว่าเศษใบไม้มาถือน้ำขอบสนิมเอ้ยขอบสังกะสีก็เป็นสนิมแหละ
ตัดออก
ตัดออกให้เป็นพุ่มขึ้นไหม
ตัดออกแต่อันตรงกลางบ่
จ้ะ ผมบอกให้มันแจ้งไม่นะ
สาวๆเนาะท่านเลิกงานมา บอกน้องหงเปิดประตูให้น้องก็เปิดประตูให้เข้าไปแล้วเอาของไปไว้ในห้อง ออกมาคราวนึงบ่เห็นน้องหงก็นั่งกินนมอยู่ในห้องแหละ ปกติเพิ่นออกมาเพิ่นก็จะไปเข้าห้องน้ำ ว่าอันนี้มามันไปทางไหนมาเห็นอยู่ซุ่ม ตัดง่าไม้ว่าซั่น บ่เป็นแต่ฝนสาดบ่ล่ะอ้าย
หือ
ฝนสิบ่สาดบ่ล่ะ
บ่ สาดก็ลงบ่หลายดอกก็ลงนำต้นไม้คือเก่า
บ้านหมดหลายหมด หมดอยู่นำสังกะสี หมดอยู่นำไม้
เนี่ย ตั้งใจให้เป็นพุ่มอยู่นี่แต่ว่าลืมคิดไปว่าต้นไม้มันสิขึ้นหาแสงมันก็ต้องทะลุดินขึ้นไปคือ
มันก็ต้องไปหาแสงแดดอยู่แล้วต้นไม้
แม่น
เอาแบบนี้ไปปลูกอันเกิดได้นี่
เกิด
แต่ว่า ก็ของปลูกอันคือว่าบ่เห็นมันขึ้นเพราะว่าปลูกบ่เป็นหรือจั่งใดเนี่ยไอ้ที่ปลูกคือว่าขึ้นดี
เนี่ยต้นไม้ปลูกไว้ข้างหน้าข้างพญานาค
จ้ะ
ถอดไปเสียบเอา
ตัดออกอีก
นะครับตัดแต่งงา ไส้เกาหลีเนาะเขาเจ้าเอิ้น
มันสิหาเบิ่งนำกันว่าผลมันสิออกมาจั่งใดมันสิโป่งอยู่บ่ มันสิโป่ง
ข้าวเดียวล้านปง
มันถึกแดดอยู่แต่ว่ามันก็สิพุ่งหาแดดอีก
อย่างน้อยก็ให้มันขึ้นจากต่ำๆเด้ ขึ้นต่ำๆมันก็สิได้บังซุ่มนำเด้ เห็นบ่
ลองเบิ่ง
ให้มันได้บังซุ่ม
เพราะว่ามันบ่ขึ้นเนาะมันขึ้นมันก็ตายเห็นบ่มันตายนี่
จังว่ามัน ใช่
น่ะ
มันแย่งสารอาหารกันบ่ถูกแดด เนี่ยมันก็สิแผ่ออกข้างกันบ่มันบ่แตกออกทางข้างจังซี่มันแตกออกข้างทางนี้
อันนี้ ตัดอันนี้ก็
แต่มันออกข้างใหม่
ไปเน็บ
มันสิตั้งขึ้นใหม่อันนี้จงไว้ให้มันถูกแดดกัน
อันนี้ต้องตัด
สามหาก
ไปเน็บเอาบ่ เลื่อยน้อยๆคือเข้าแท้
หือ
เฮาบ่ได้อัน นั่นเนาะเฮาก็ใส่อันนี้มันปลูกใส่งามันปลูก คราวเดียวก็ติด
เอามันลงมาบังซื่อๆนี่ มันดัดได้เด้ ดัดให้เป็นบอนไซก็ได้เด้
ได้อยู่บ่
ได้แต่ว่าเราเอาไว้จั่งซี้แหละเดี๋ยวมันก็สิงอขึ้นไปของมันอีกคือเก่า ไปงานนี้กัน หากมันหลาย
ผมคิดว่า สิตัดแต่ทางเทิง ตัดบ่ได้ทางเทิงผมคิดว่าอ้าวสิตัดจั่งใดวะทางเทิง
ตัดทั้งเทิงบ่ได้ ตัดกันซ้ำบ่ตัดแล้วตัดทั้งเทิงเนาะ
ก็จึงว่าสิใส่เครื่องตัดหญ้าสิเด้ขึ้นไปตัดทางเทิงบ่ความหมาย
บ่อ้ายเพิ่นสิมาตัดแต่งกิ่งซุมภูเขาซื่อ
คราวเดียวต้นบักใหญ่ของมาที่แรกยังบ่ส่ำนี้เนาะ ก็3 ปีแล้ว อันนี้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่สุดละ
อันนี้ก็ตัดออกเลยบ่เป็นตาเบิ่ง
บ่เอาไว้นี่ละอ้ายสิให้มันถูกแสงก่อน ดีแล้วแต่ว่ามีมดแดง
มีอยู่ห่างเทิงหลังคาแต่ว่ามดอันคิวๆอ่ะบ่ฮู้ว่ามดหยัง
มดดำคิว
ว้าวแจ้งเลยเนาะ
แรก มีกรอบ
แจ้งเลย อันนั้นกะ ฟังทางข้อฟังนั้นบ่ได้ตัดเนาะเพราะว่าเอาไว้บังแดด
บังแดดบังลมได้ท่านน่ะ ล่างจะได้ตัดแต่งออกก็วันเลยหัวออกเลย
จ้ะ
แต่งออก
แม่ก็ต้องได้ตัดออก อันนี้หุ้มต่ำดีอยู่ไอ้นี่ นี่แหละอย่าให้มันเป็นจังซี่แหละ เนี่ยอย่าให้มันบังจังซี่แหละ มันก็เป็นตะง่าทางแดด เนี่ย มักให้มันเป็นจังซี่แหละแต่ว่ามันบ่เป็นให้
อืม อันนี้มันอยู่ไก่ทางมันอยู่
อันนี้เอาออกซำนี่
งานหลายอยู่ติ
แม่น
เอานี่ก็ได้เนี่ย
บ่เอาออกเครื่องนั่นแหละพอดี
<laughs>
เสียดายงาข้างล่างได้ก็จะมาตัดทางนี้จึงกินเห็น
นี่วะตัดสองงานนี่ก่อนเลย จงงามนี่เลยวะ
แม่น
เดี๋ยวข้างเดียวกัน
เพราะว่ามันบ่ถึกแดดมันต้นไม้มันก็เลยบ่แบบมันต้องมักแสงแดดเนาะมันจึงงาม แต่ว่าพ่อกับแม่มาพ่อกับแม่สิบ่ตกใจบ่เอ้าคือเป็นจั่ง
มาทำไมเพิ่น
<laughs> เป็น
อ้ายเนี่ยเป็นคนปลูกนี่
แจ้งดี
ปลูกที่แรกก็ว่าเจ้าของปลูกงามเด้บ่ได้ศึกษาว่ามันสิเป็นจั่งใด
มันแจ้งดี
อืม
เอาออกแล้วแจ้งแต่ว่าที่จริงต้นไม้มันก็ต้องมักแดดทุกต้นนั่นแหม
อืม
มันก็ต้องพุ่งหาแดดเห็นบ่มันบ่เห็นอันบ่ถึกแดดมันก็เป็นจังซี่แหมเป็นใบพยาธิไปแหม
ด่าง ใบพยาธิจั่งใดดูนี่ อืม
มันเป็นแมงยันแหม
<laughs> ใบด่างใบนั่นก็ว่านี่ใบพยาธิว่าซั่น
ใบพยาธิเนี่ย โอ้เป็นตาซื้อไปให้เขาตัดฝืนอยู่บ้านแท้
จักบาทนี่อ้ายซื้ออยู่ร้านเหลือง
ใหญ่กว่านี้มีบ่
ซื้ออยู่ในตลาด แข็งดียังเล่น
จึงบ่ได้บ้านฟืนอันฟืนน้อยอยู่บ้านก็สิเอาอันนี้เลื่อยเอา
หนาพร้อมเด้
จึงบ่ได้เอาผ้าบัน เอาเลื่อยนี่ปาด อยู่บ้านมีแต่ใบใหญ่กว่านี้แต่ว่าห้องก็เลื่อยอยู่แต่ว่าเลื่อยบ่รอดมันใบใหญ่ใบใหญ่แล้วมันก็อ่อนแล้วเอาไปมาทางละมันก็เอานั่นแหม
มันนั่งเรื่อยเหรียญเด้ ได้
มันบ่ฮึกแดดแล้วก็เป็นยันกินเนาะ
แม่น
ว้าสังกะสีจนว่าอัน
เป็นสนิมมันแล้ว
บอมันแตกมันบ่มันแตกมันอัน
ไม่ใช่มันติดสนิม
งอตัวแม่น
มันดัน
สังกะสีก็เลยเป็นสนิมหมด โอ้น้อยๆกระดิ้นแฮงค่ะ เพิ่นกินนมอิ่มเอากินนมแล้ว นั่งกินนมอยู่ไอ้หิมไปทางไหนคือดุนแท้
เอาของมาในห้องเลย
แม่นว่าแม่นไปเข้าห้องน้ำ ก็บ่บอกเมียเด้ว่าสิไปไส ปกติก็แม่นเอาอันของที่มามัดน้ำมองเฮ็ดงานไปซัดไว้แล้วก็ สิไปเข้าห้องน้ำปกติ
อืมเขาจะ
แม่นเข้าตาบ่
เลือกไม่เขาจะ นะ
จ้า ตั้งใจว่าสิปลูกให้มันบังซุ่ม จะให้มันบังแต่ละซุ่มเพราะมันไปบังทางเทิง <laughs> เออ ตั้งใจว่าจะปลูกให้บังซุ่ม
มันไปบังหลังคา
พอปลูกไปบังหลังคา
ตัดแป้งเอา
ตัด จะตัดหม้อนั้นเลยจ้ะ ถ้ามันได้คือต้นนี้ก็คือที่ดีเนาะ ไม่ให้มันเป็นแบบนี้แหละ ไม่ให้มันมีง่าแบบ บอกตอนนี้บังมันบังแจ้ง
เสร็จแล้ว
ตั้งใจว่าจะให้มันบังอย่างสิแหละถ้าเป็นแต่ต้นเดียวไหม กับต้นอันซุ่มห้าเนาะ
จ้ะ
มีสองซุ่มเป็น ทั้งสังกะสี
โอ้ยหญ้าตัวนี้ก็ต้นใหญ่
เลิกงานมาแล้วก็เฮ็ดหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ร้านกระจอกกระแจกอยู่นั่นแหละ แล้วน้องก็จะกวาดออก แม่ต้นใหญ่ๆแม่เมื่อนั้นทอนว่าสิเอาออกหอบ่เห็นอัน บ่ได้เอาออกบ่เห็นห้าอันเครือมันไหม ก้มไปยากแน่ โอ้ยจนอัน <laughs> จนแจ้ง
ย้ายเร็วยังได้เลย
จ้ะ บ่ว่ามันซ้ำต้นไม้ต้นหนึ่ง
ต้นใหญ่ต้นไม้
อันนี้เอาออกมาเอามองนี้ออกได้ เอาออกเลยอันงานมาหาป้ายเนี่ย เพราะว่าเอาให้มันเป็นตั้มๆไหม ให้มันเป็นโฮมตั้มๆไหม
ไอ้เจ้าที่แรกไอ้เอาออกเลยเด้ ขี้นก
ขี้นก
ว่ามดย่องง่ายไหม
มดยัง
มดแดง มดส่ง
เอาออกงานอันนี้ออกบังป้าย แล้วรถเพิ่นจอดหาก็จอดบางกีฮ้อนๆ นี่ก็ปู่พญานาค
ตัดแล้วก็ถึงมาข้างบนเนาะ
จ้ะ โอ้ย
เร็วอยู่ดอก
หางมดแดงมันอยู่เทิงพู้นไหม
ข้างไงปะ
บ่ใหญ่แต่ว่ามันมีแบบหลายอยู่นั่นน่ะ 1 2 3 4 5 6มันเฮ็ดไปเทื่อละมันเกาะไปเทื่อละย่อมไหม มันบ่เป็นหางมันบ่เป็นหางใหญ่ไหม
ย่ามฝนมันคมเร็วอยู่ดอก
ที่แรกงานเนี่ยที่แรกต้นนี้น้อยเนาะ
เนี่ย
ข่าวเดียว
แห้งถือฝนแห้งโป่งเร็ว
จ้ะ
อ๋อหมดครับ
มดหลายอย่างว่าหางมันอยู่เทิงไหม แต่อยู่ข้างงานนะคุณน่ะ
นี่ห้าง
เอานี่ออกก็ได้นะ
สามสี่ห้างนะว่าสิดึงไปเสียเดี๋ยวห้างผมเลย
อ๋อ จ้ะ อันนี้ไอ้ว่าตัดดิ
งาน
อืม
ยางลงไปได้หมดแดดกัน
อันนี้ก็ต้นไม้แบบต้นไม้มันพุ่งออกมาเนาะ แค่สิตัดนี่แล้วทองก็จะไปกวาดโต๊ะเช็ดโต๊ะออกไอ้หิมก็ จะไป ล้างหม้อล้างหยังไว้ ตอนเช้าๆที่ก็มาหาตัด
อยากตัวเปิดร้านก็
งาไม้ออกก่อน โอ้ยมดแดง หลาย
เพราะว่าหาทางอยู่
หาตัด มดแดงหลายคัก ทางมันอยู่เทิงพุ่นแม่นอยู่งานนั่นแหละโยนที่ไอ้ตัดนั่นแหละ โอ้เป็นตาซื้อให้ว่าเลื่อยนะเข้าดี <laughs> ถ้าผู้เลื่อยเจ้าของแหงหลายซื้อติบอ
บอลจะไหลลงไปทางนั้นเลย ไปลากลงไปทางนั้นเทียบเดียว
จ้ะ เบิ่งไอ้ตัดคือแบบเลื่อยเข้าดีค่ะ
ว่าสั้นหมดแดงใส่เจ้าของ
ข่าวเดียวแต่เบิ่งแล้วมันสิพุ่งขึ้น พุ่งแต่ว่าบ่ให้มันขึ้นสูงนะแม่ความหมาย
อืม
ดึงเอาทางนั้นเนาะ ตัดแล้ว สิดึงออกไปทางพุ่น เมื่อวานอันพ่อใหญ่เพิ่นเอาควายมาล่ามไว้หม่องนี้ มากินหญ้าพันธุ์
ยางลงมาได้หมดเลย
จ้ะ นี่หางมดที่ของเราในมดแดงลูกงานนั่นแหละ บ่แม่นเด้นะ <laughs> เจ้าของสัตว์อยู่เทิงจะมาดึงอันล่าง
ลมลม ง่ายขึ้นกว่าเลย
บ่แม่น อันนี้บ่ทันได้ อ้ายบ่ทันได้ตัด เดี๋ยว เอานะก่อน อันนี้อ้ายตัดแล้ว เดี๋ยวเขาสิยู้มันไปให้ เออ มดแดงกะ มดแดงหลายคัก ถึงบ่
ถึงอยู่
เออ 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 เออ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ไป
หมดแล้ว นางตะงาทางพี่ มันบ่ไป ยังงานนี่ตัวนี้ <laughs> อ้ายดึงมันบ่ไปนี่ มดหลาย
เอาลงมาคุ้มละ
มดแดงหลายคัก
เอายังไง
มองอ้ายเหยียบแองหลายมดนั่น
ง่ายจะขึ้น
ขึ้นไปยัง มดหลาย เอาลงมา ตัดอันนั้นออก มดกะหลาย
ไม่เว้นล่ะ
<laughs> คันบ่มีมดก็จะกี้ตัดง่ายอยู่ ได้กัดอยู่ขาจนแดงเบิด
สมุด
มาอ้ายตัดหญ้าหาก็ตัดคือว่าคราวเดียวแล้วก็ยาวเนาะ ฝนตกดี จะได้ตัดอีกแล้ว
มันบ่มีไข่มันมีไข่แง่วไข่อยู่
มันบ่มีแล้วเนาะมันบ่มีห่างแม่มันมาเล่นซื่อๆเนาะ <laughs> ไอ้ตัดคราวเดียวนึงยาวอีกละ
ไป
ไป ยาวแล้ว
แล้ว เฮ็ดเวียกหลังร้านต่อบัดนี้
มดแดง เฮ็ดงานหลังบ้านต่อ
นี่ก็หมด
เปียกๆเบิดคราวเดียว ฮ้อน ต้นนั้นอ้ายไปปลูกบอกคือไปเกิดอยู่ฝั่งนี้
เกิดเอง
เกิดเอง
งานอยู่คน
นี่ขนไปทิ่มบัดนี้
คนใส่ลังรถเลยบ้าง
ทิ่มทางใดล่ะ
ทิมอยู่บ้าน
โอ้
<laughs> ไปคน รถจะเข้า นี่ทิมไว้หลังบ้านเนี่ย
ทิ่มหลังบ้านก็ได้ดอกของมา
ถ้าเดี๋ยวมันจะแห้งไหมเนาะ
แต่คราวเดียวมันก็เบิดแหละ บางเลย เป็นแจ้งแจงจังใดเนาะ
สบายตาก็ว่า
สบายตาอยู่แต่ว่าเนี่ยเบิ่งตัวนี้มันก็บ่ทันได้เป็นเบิ่ง <laughs> ยังคิดเสียดายอยู่ อันนี้ได้ห่อแล้วบ่นี่
ก็แล้ว นั่งพักก่อนเลย เอามาเลยเก็บไป
ลองขันเลื่อยไหม
ฮะ อยากเลื่อยเบิ่งว่าซั่นครับ ลองเบิ่ง
เอามันคือแบบมันคือเปื้อนอยู่
<laughs> ไว้ลาวไปเฮ็ดดอก มันอย่างเด้ มันมีหางนกอยู่เนี่ยหรือบ้านเดี๋ยวลงน้ำเนี่ย
ลองเบิ่ง
นกมีไข่อยู่
มันคือบ่คืออ้ายนี่แหละ
อย่าโกงอย่างนั้น
เอา
จังใดยังอยากลองเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดดอก่
นี เดี๋ยวแล้ว
ไอ้ว่ามันมีแดดไอ้เลยเฮ็ดแต่เช้ามื้อนี้ ซุมื้อแดดออกคักเด้
นี่
มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับมึงดูพุ่นน่ะ มืดไปเบิดเลย ก็เลยถือโอกาสนี้ทำการ เคลียร์ทำความสะอาดออก แดดก็บ่ออกเนาะครับ ขี้ฟ้าปกคลุมเบิดละ คุณแม่ก็ซักผ้าไว้ซำได้เดี๋ยวนี้
ตื่นแต่เช้ามาซักผ้าค่ะ
พอแล้วบ่ต้องตัดออกกันนี่
เอาออกไอ้สิ ซักผ้าแล้วก็ไปนั่งกินนมอยู่ในห้อง พอดีไอ้เหียมันเลิกงานมาเปิดประตูให้อายเนี่ยมาสั่น ครั้งนี้ก็ปิดประตูไว้เนาะ ที่จริงอ่ะมันต้องหุ้มประมาณนี้แหละ
อันนี้มันถึกแดดถึกแสงมันเลยได้พุ่ม
แต่ว่าอันนี้เอาไว้บังก่อนเพราะว่ามันอยู่ซุ่มสุดท้าย
จ้ะ อยู่สูงสุดท้ายลมก็สิซัดเข้าทางข้างนี่ครับ
อันนี้เขายังรู้ว่ามันเป็นต้นอีหยังนี่ไหม
เอาไว้นี่ครับ
เพราะว่า เมื่อนั้นแม่เอาไปกับลาบ แต่คงบ่กินแต่ว่าพ่อว่าแซ่บ
ต้นนี้ยังครับมีผู้ใดรู้จักบ่ครับ
คำว่าต้นอันว่าเป็นต้นอันขี้ป่าอันทางบ้านอยู่ทางลาวก็ว่าบ่แม่น ว่ามันต้นอิหยังหรือว่ามันแม่น แต่ว่ามันอยู่บ้านมันบ่เป็นสีจั่งซี้แหม
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีแดงอยู่มันเป็นเขียวเขียวว่า
แม่เห็นว่าต้นที่ผมเอาเสียบไว้
จ้ะ
เอาต้นที่สีออกจาก งาที่ตัดนี่แหละครับเอามาเสียบ
คนน้อยมาเทอันทางอันเบี้ยทุเรียนอันไอทีมก็เลยมาถามว่าถ้าน้าทีมถามว่าใครทำจะตอบว่ายังไงล่ะน้องทำแม่เลยว่าถ้าตอบน้าทีมน้าทีมดุนะถ้าว่าบอกแบบนั้นน่ะเออจะบอกน้าทีมไม่ได้ทำ
<laughs> นี่บ่
<laughs> เพราะว่ามันเน้นไปแต่ว่าทางมันเท
นี่ครับยังอยู่สอง ซ้ำเนี่ย
อันว่าไหนมันเอามาบีเล่นแล้ว
เออ
เพราะว่าอ้าวคือเป็นยังซี่ <laughs> อะโวคาโด เพิ่นเอามายิกเล่นนั่นไหม
จ้ะ
อันแม่ถามถ้าได้ทีมถามว่าใครทำจะตอบยังไงน้องทำ น้องทำแต่ว่าอายมา พี่ไม่ได้ทำนะ พี่ไม่ได้ทำ
นะครับเดี๋ยวกะสิขอตัวเก็บ ที่ตัดออกก่อนนะครับบัดนี้แล้วก็สิไปล้างหม้อล้างถ้วย
จ้ะอาจจะเก็บแล้วคงก็จะไปกวาดใบไม้ออกเนาะ
เลยตากผ้าอีกเนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีจ้า รักเดียวเลย
แก้เมื่อย เปียกไปแล้ว
<laughs> จ้ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
อืม โอ้โหแม่ครู